สวัสดีครับ คุณลุงทีนะครับวันนี้เอา ที่ชาร์จมาให้ดูกันนะครับ เป็นที่ชาร์จแบบบางนะ ไว้พกพานะครับ แต่ว่า ก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะ <laughs> เขาส่งของมาให้ลองนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อชุกเทคนะครับ เป็นแกนสามนะครับ ตัวนี้ กล่องนี้ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ กล่องนี้ โอ้เดี๋ยวหล่น หกสิบห้า วัตต์ นะครับ ก็ หกสิบห้า วัตต์คือตัวใหญ่เนี่ย นะครับ ตัวเล็กคือ สี่สิบห้า วัตต์ ตัวใหญ่จะมีสองรูนะครับ ไม่เหมือนกันนะ นะครับ ตัวเล็กตัวนี้ สี่สิบห้า วัตต์ ตัวใหญ่ หกสิบห้า วัตต์นะครับ แล้วก็ อันเนี้ยผมชาร์จ เอ่อ BlackShark สี่ Pro อยู่นะครับ ไฟวิ่งเกือบ หกสิบ เนาะ เพราะว่า BlackShark สี่ Pro เป็นแบบ เอ่อ รองรับ Quick Charge สี่ นะครับ Quick Charge ห้า นะครับ มันเลย วิ่งได้นะครับ แต่ว่าถ้าไปชาร์จพวก Xiaomi สิบสอง Pro อะไรพวกนี้ไม่ได้นะ มันจะได้ราวๆ ยี่สิบ กว่าวัตต์เท่านั้น นะครับ อ่ะ ลอง เอส ยี่สิบสาม Ultra ก็ได้ นี่ เอส ยี่สิบสาม Ultra ได้ชาร์จตัวพิเศษนะครับ แต่แบตผมจะเต็มแล้ว ไฟก็น่าจะวิ่ง ยี่สิบ เนี่ย ยี่สิบ วัตต์ประมาณนี้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ไม่เยอะ นะครับ Nintendo Switch ก็ได้นะ เสียบให้ดู อ่า นี่ ไฟเข้าแล้วนะครับ แต่ว่าไฟหน้าจอไม่ติด ไม่รู้เป็นไร แต่ไฟเข้าแล้วแหละ นะ โอเค นะครับ ประมาณนี้สำหรับที่ชาร์จนะครับ เดี๋ยว รีวิวเต็มๆ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ เพราะว่าผมยังไม่รู้เลยเลย คือเขาส่งของมาให้แล้วถามเขาว่าลงได้เลยไหม ก็ลงได้ก็โอเคต้องถ่ายคลิปให้นะครับ ก็รอดูกันแล้วกันนะครับ ว่าจะราคาเท่าไหร่แล้วก็ คุ้มค่าแค่ไหนนะครับ ผมแนะนำว่าซื้อ หกสิบห้า ไปเลยนะครับ เพราะมันได้สองรูเนาะ แต่ว่า สี่สิบห้า ก็ได้นะครับ เล็กๆ พกพาสะดวกนะครับ อันเท่าของไม่ขีดเองอะนะ